กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้ผมมาอยู่กับเกม Goodbye Eternity นะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมภาพมันคุ้นตา แต่ชื่อเนี่ยไม่คุ้นใจเอาซะเลย มันเป็นเพราะว่าเกมนี้นะครับเขาอัปเดตมาถึงจุดที่ว่าเอ้ยเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนชื่อเกมแล้วกันจาก Extra Life เป็น Goodbye Eternity นะครับถึงแม้ว่าชื่อจะเปลี่ยนนะครับความกับอกกับใจเนี่ยก็ยังคงอยู่เช่นเดิมครับบอลอภาษาเหนือวัฒนธรรมนะครับกับเนี่ยแปลว่าปวดตับนะครับผมเออจะบอกไว้ก่อนนะครับใครที่จะเล่นเนี่ยต้องทำใจให้เข้มแข็งนิดนึงนะครับนั้นเป็นเพราะว่าอัปเดตล่าสุดนะครับตัวเกมได้ยัด route corrupt ของเจ๊หัวแดงเนี่ยเข้ามาในตัวเกมนะครับเป็น route ที่ค่อนข้างปวดตับใช้ได้เลยนะครับพอผมได้ลองเล่นครั้งแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมันมันปวดตับว่ะเล่นคนเดียวมันไม่สะใจมันต้องเอามาแชร์นะครับก็เลยตัดสินใจว่าเออเอาวะกูทำคลิปเกมนี้ก็ได้นะครับไปเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
Say, hold up, wait a minute, something ain't right.
ซึ่งเนื้อเรื่องของเกมนะครับก็จะเหมือนเดิมเลยตัวเอกของเราเนี่ยก่อนตายเนี่ยเขาก็คิดในใจนะครับว่าโอ้ยอยากจะแก้ไขอดีตชิบหายเลยที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยทำตัวเป็นไอ้หมาขี้แพ้มาโดยตลอดอยากจะแก้ไขอดีตถ้าหากว่าได้กลับไปใช้ชีวิตใหม่ก็คงจะดีคำอธิษฐานของเขาเป็นจริงครับเขาตื่นขึ้นมาในร่างของเด็กหนุ่ม ซึ่งเขาก็คิดในใจว่าเอ้ยเดี๋ยวกูเนี่ยจะเปลี่ยนอนาคตให้ได้เลยอ่ะตรงนี้นะครับก็ให้เรากดออกจากห้องมาเลย เราก็จะได้เจอกับน้องสาวสุดอ่าผมพูดยังไงเดี๋ยวเธอก็ค่อนข้างซึนเดเระน่ารักอยู่นะครับแต่ก็ค่อนข้างโหดใช้ได้เหมือนกัน น้องคนนี้เขาชื่อโนริโกะนะครับเธอเนี่ยจะแบบขยะแขยงในตัวเรานะครับโดยสาเหตุที่ว่าตัวเอกของเราเนี่ยเข้ามาในชีวิตเธอนะครับทำให้แม่ของเธอและตัวเธอเนี่ยต้องลำบากนะครับเธอก็มองเราว่าเออเป็นไอหมาขี้แพ้คนหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าในอดีตของเราเนี่ยมันเป็นหมาขี้แพ้จริงๆมันไม่กล้าพูดไม่กล้าสู้คนคือหงอยอ่ะเธอก็เลยมองว่าเราเนี่ยเป็นกาฝากทำให้ชีวิตของเธอเนี่ยลำบากนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงอย่างนั้นแหละฮะเธอจะขยะแขยงเราก็ไม่แปลกนะครับนั่นเป็นเพราะว่าพ่อของเรานะครับเอาเรามาทิ้งให้ยาสุกะเลี้ยงนะครับมีหนำซ้ำยังทิ้งหนี้ให้เธออีกด้วยนะครับผมไม่ค่อยเข้าใจด้านกฎหมายนะว่ามันเป็นไปได้เหรอนะที่จู่ๆคนคนนึงจะเอาหนี้มาทิ้งให้แต่ช่างมันนะครับเอาเป็นว่ายาสุกะเขาลำบากเพราะเราจริงๆนะครับซึ่งเธอเองเนี่ยก็พยายามทำงานหมุนเงินให้ชนเดือนนะครับแต่แม่งมันก็ไม่พอจริงๆว่ะคือมันสะดุดถึงขนาดที่ว่าเธอเนี่ยเริ่มคิดแล้วนะครับผมว่าจะไปทำงานเป็นเด็กนั่ง drink ดีไหมนิดนึงครับสำหรับน้องๆเด็กๆคนไหนที่ไม่เข้าใจว่างานโฮสเตสเนี่ยมันคืออะไรนะครับงานโฮสเตสเนี่ยก็จะคล้ายๆกับงาน host นะครับผมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากผู้ชายเป็นผู้หญิงแทนนะครับหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือจะไปนั่งเป็นเพื่อนกับแขกนะครับแขกก็จะสั่งพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาเปิดเราก็ไปนั่งไปนั่งดื่มด้วยพูดคุยด้วยนะครับรับฟังปัญหาแขกอะไรทำนองนี้ซึ่งมันจะเป็นงานที่อยู่ในสถานที่อโคจรนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเพื่อนๆเราเนี่ยสามารถเลือกให้เธอเดินเนื้อเรื่องไปทางสาย corrupt นะครับหรือจะเป็นสายปกติสายความรักก็ได้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า patch ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีเนื้อเรื่องสาย love นะครับให้เราเดินนะฮะจะมีเพียงแค่สาย corrupt เท่านั้นเอง ซึ่งมันกัฟมากๆนะครับสายเนี้ยต้องเตรียมตับไว้ให้ดีนะครับถ้าเตรียมพร้อมก็กดข้อแรกได้เลย ซึ่งเราเนี่ยก็จะสนับสนุนให้เธอไปเป็น อ่าเด็กนั่ง drink นะครับผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะมาเรียกง่ายกว่านะฮะอ่าซึ่งเธอก็จะบอกเออดีนะแม่ก็ว่ามันเป็นงานที่อ่าหาเงินง่ายดีแล้วก็คงจะไม่ยากนะครับแต่หารู้ไหมความปวดตับเนี่ยกำลังประเดประดังเข้ามาในอนาคตอย่างแน่นอนครับแต่ก่อนจะไปลุยกันต่อนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมเนี่ยเขาเอาเงินไปซ่อนตามจุดต่างๆในแต่ละด่านนะครับคือทุกด่านเนี่ยมีเงินซ่อนไว้นะวิธีหานี่ก็ไม่ยากครับเอาเมาส์ไปชี้ที่เครื่องหมายงงๆนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะแสดงแสงเรื่องแสงนะครับก็คือตรงนั้นแหละให้เราคลิกไปเราก็จะได้เงินนะครับประมาณนี้เนาะถามว่าเงินสำคัญไหมมันก็สำคัญนะครับตามเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็ต้องใช้นะฮะและที่สำคัญมากที่สุดเลยเงินเนี่ยเก็บไว้เยอะๆก็ดีครับเวลาโดนไถเงินเนี่ยก็สนุกดีนะครับผมเออสนุกมากๆเลยเอาละครับตอนนี้น้องโนริโกะเนี่ยเขาก็จะเข้ามาเบรกเรานะครับเอ่อทำนองว่าเฮ้ยทำไมมึงทำตัวอวดดีจังวะและตรงนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับต้องบอกกันนะครับว่าน้องโนริโกะเนี่ยเขามี route หลักๆสาม route ด้วยกันนะครับ route แรกเนี่ยจะเป็น route ที่เราหงอนะครับไปอยู่ใต้อานัตน้องเขานะครับ route ที่สองนะครับเป็น route สายซินเดอเรลล่นะครับส่วน route ที่สามเนี่ยเป็นสาย hardcore นะครับเลือกเอาตามที่ทุกท่านชอบนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครอยากไปทางสายแบบหงอน้องเขานะครับโดนน้องเขากดสาย เอส เอ็ม นะให้ตอบข้อแรกนะครับแต่ถ้าใครอยากได้แนวซินเดอเรลล่หรือสาย hardcore ที่เราแบบไปข่มน้องเขาอะนะก็ให้ตอบข้อสองนะครับส่วนตัวนะครับผมจะเดิน route สายซินเดอเรลล่นะครับผมมองว่ามันน่ารักดีเนาะก็ให้ตอบข้อสองไปเลยนะครับตัวเอกก็จะพูดทำนองว่ากูเป็นปัญหาอย่างนั้นเหรอแล้วมึงอะเคยคิดจะทำอะไรให้แม่มึงบ้างไหมกูยังพยายามออกไปทำมาหากินเลยมึงวันๆนั่งเล่นแต่เกมนะครับน้องก็จุกระดับหนึ่งนะครับผมแต่เราก็ไม่สนใจครับว่าเธอจะพูดอะไรเราเดินเมินออกมาได้เลยนะครับและตรงนี้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ตัวเกมได้ทำการเปลี่ยนแปลงนะครับเรียกได้ว่าครั้งแรกที่ผมเห็นนี่ก็สะดุ้งเหมือนกันเนาะจำได้ไหมครับว่าน้องเชียกินะครับใน patch ก่อนๆเนี่ยเธอเป็นเพียงแค่เด็กตัวน้อยๆเลยนะครับเป็นเด็กตัวน้อยตัวหนึ่งเลยนะครับเออแต่ว่าผมเดานะมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะไปติดอ่าร่วงละเมิดผู้เยาว์อะไรทำนองเนี้ยมันจะลง Steam ก็ได้นะครับก็เลยพยายามเปลี่ยนจากเด็กตัวน้อยนะครับให้กลายเป็นเด็กอายุรุ่นเรานะครับเพียงแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังคง keep character แบบเด็กน้อยขี้เขินขี้อายอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งก็น่ารักไปอีกแบบผมชอบแบบใหม่มากกว่าด้วยซ้ำนะผมรู้สึกว่าแบบแน่นดีซึ่งตรงนี้นะฮะผมต้องขอพูดนิดนึงเลยนะฮะที่เห็นน้องเชียกิเขาทำหน้าเศร้าๆหงอยๆเนี่ยคือมันมีที่มาที่ไปนะครับและไอหนึ่งในที่มาที่ไปนี่ก็คือไอเฮียเนี่ยนะครับไอมินาโตะโมกเจอะไรมันชื่ออะไรอ่ะเออไอมินาโตะนะครับไอคนเนี้ยคือเป็นคนที่เฮี้ยคนหนึ่งเลยนะผมพูดตรงๆนะมันคือเพื่อนรักเพื่อนสนิทของเรานะครับในมุมมองของพระเอกนะโดยที่พระเอกเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าไอเพื่อนรักเพื่อนสนิทเนี่ยเออในสายตามันมันมองเราเป็นเพียงแค่ไอขยะคนนึงนะครับสาเหตุที่มันมาสูงสิงกับเราเพราะว่ามันเนี่ยบอกกับเรานะครับว่ามันเบื่อมันแค่แบบอยากจะเล่นกับเราแบบมันเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งไม่อยากให้เรารีบฆ่าตัวตายนะครับอยากจะเก็บเราเอาไว้เพื่อให้เราเนี่ยขายขี้หน้าต่อในรั้วมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งก็เป็นอะไรที่เหี้ยมากครับผมบอกแล้วไงว่าเกมนี้มันกัฟนะคนคนเดียวที่เรามองว่าเป็นเพื่อนเสือกมาทำอย่างนี้นะครับแต่ตอนเนี้ยพระเอกยังไม่รู้นะผม spoil ล่วงหน้าเฉยๆนะฮะเผื่อว่าอนาคตเวลาเราคุยกันเราจะได้รู้ตรงกันว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นคนที่เหี้ยยังไงนะครับเลยก็จะถามว่าเอ้ยทำไมเชียกิเขาดูแบบเครียดๆดูนู่นนี่นั่นก็พยายามเป็นห่วงเป็นใย น้องเพื่อนไงแต่ไอ้มินาโตะก็จะพูดจาหมาๆใส่เราทำนองว่ามันก็ไม่ต้องเสือกดิไม่ต้องเสือกสักเรื่องได้ไหมทำนองนี้นะครับเออซึ่งตอนนี้นะครับตัวเกมเนี่ยเขาก็จะบอกให้เราเนี่ยไปร้านอาหารแล้วกันไปสมัครงานนะครับซึ่งพอเราไปถึงเนี่ยเราก็ถูกปฏิเสธนะครับเพราะว่าคุณลุงเนี่ยเขามองว่าเราเนี่ยกระจอกเกินไปนะฮะก็ดูแบบไม่แข็งแรงดูขี้ก้างอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่รับนะครับตกเย็นนะครับก็ให้ไปที่โดโจนะครับผมเออโดยที่ในใจหวังว่าจะไปฝึกศิลปะป้องกันตัวนะฮะแต่ก็ต้องแห้วนะครับเพราะว่าไอชิบหายคนเนี้ยไอไอเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ชีวิตเราพังนะครับไอกิระเนี่ยมันเป็นบูลลี่ number one เลยนะฮะซึ่งมันเก่งเรื่องตีต่อยด้วยมันเลยเป็นอะไรที่เหี้ยมากๆนะครับนอกจากจะเป็นบูลลี่แล้วยังจะเป็นหมัดเป็นมวยด้วยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะขัดขืนอะไรมาได้นะครับมันก็จะมาขัดเราเนาะทำนองว่าไม่อยากให้เรามาเรียนที่เนี่ยมันมองว่าเราเป็นขยะนะครับกลัวจะมาทำให้โดโจเสียชื่อเสียงนะครับหลังจากที่ fail มาตลอดทั้งวันนะครับตัวเกมก็จะบอกให้เราเนี่ยกลับไปนอนนะครับผมเออก็ให้กลับบ้านไปนอนได้เลยครับสามารถคลิกตรงวงกลมนะครับเพื่อเข้าบ้านโดยรวดเร็วนะครับผมพอเรากลับมาถึงบ้านนะครับเราก็จะเข้าสู่ cutscene นี้นะครับผมซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่ที่ว่าเราเลือก route ไหนให้กับเจ๊หัวแดงนะครับถ้าหากว่าคุณเดิน route ความรักนะครับก็จะไม่มีอะไรมากฮะเจ๊หัวแดงก็จะเข้ามาปลอบใจเราทำนองว่าอย่าไปเครียดเลยนู่นนี่นั่นแล้วก็จะชวนเราไปนอนด้วยกันนะครับนอนเฉยๆนะแต่ถ้าเป็น route corrupt เนี่ยเธอก็จะมาระบายกับเรานะครับว่าเธอเริ่มเครียดนะฮะเริ่มเครียดกับงานใหม่ของเธอนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งตรงนี้นะมันจะเป็นจุดที่เราต้องเลือกดีๆนะครับถ้าหากว่าคุณอยากจะเปลี่ยนใจไม่อยากให้เธอเนี่ยไปเจออะไรที่มันค่อนข้างปวดตับนะครับก็ให้เลือกข้อสองนะครับแต่หากคุณยืนยันก็ให้เลือกข้อแรกนะครับผมเออซึ่งผมก็ขอเลือกข้อแรกแล้วกันเพราะว่าเนื้อเรื่องของ route ความรักเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเลยนะครับพอเราขึ้นมาข้างบนนะครับเราก็จะโดนน้องโนริโกะเนี่ยเข้ามารังควานเราตามภาษาของเธอนะครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับถ้าหากว่าอยากจะไป route แบบหงอยๆให้น้องเขากดเนี่ยก็ให้เลือกข้อแรกนะครับแต่ถ้าหากว่าอยากจะไป route สายแบบซึนเดเระหรือ hardcore เนี่ยก็ให้เลือกข้อสองนะครับซึ่งผมก็จะเลือกข้อสองนะครับก็บอกให้เธอไปไกลๆสุดตีนนะคนกำลังเหนื่อยๆนะครับตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยตัวเอกของเราก็จะตั้งเป้าว่าวันนี้ยังไงก็จะต้องไปออกกำลังกายให้ได้นะครับพอเราออกบ้านมาเนี่ยเราก็จะเจอน้องโนริโกะเข้ามาดักนะครับผมมาดักแบบจัดการเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับถ้าหากว่าคุณเดิน route ตามผมมาโดยตลอดเนี่ยคุณก็จะได้แบบผมนะข้อแรกเนี่ยจะเป็นการที่เราเดิน route สาย hardcore แบบเต็มตัวเลยนะครับผมเราจะแบบกร่างจะข่มเธออย่างเต็มที่เลยแต่ถ้าข้อสองเนี่ยเออเอาง่ายๆก็สายซึนเดเระนั่นแหละนะครับก็ผมก็จะเลือกข้อสองเนาะผมชอบซึนเดเระนะซึ่งเธอก็จะเข้ามาข่มเรานะครับมาขู่เราว่าเธอจะทำลายชีวิตเราเนี่ยให้แบบพังพินาศเลยแต่ตัวเอกของเราเนี่ยไม่ give a fuck นะครับคือไม่สนใจเลยนะว่ามึงจะทำเหี้ยอะไรอยากจะทำอะไรก็ทำเพราะตอนนี้ชีวิตกูก็ชิบหายอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่ามึงยังกล้าที่จะมาขู่กูอีกแค่ครั้งเดียวแล้วก็กูจะฉีกหน้ากากปลอมๆของมึงต่อหน้าแม่มึงนะกูสัญญาเลยกูทำแน่ๆนะครับตัวเอกก็จะพูดทำนองเนี้ยนะเสร็จสรรพแล้วเนี่ยก็ให้เราไปที่สวนสาธารณะนะครับเราก็จะได้เจอกับไอ้ขยะสามตัวเนี่ยเนาะไอ้ขยะสามตัวเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งในปัญหาชีวิตพังของเรานะครับไอ้สามตัวเนี่ยเขาไปทำอ่า เอ็ม พี สาม ของรุ่นพี่ล่ำเขาพังนะครับก็เลยแบบเหมือนเหมือนให้เราเอาไปคืนลูกพี่ล่ำมั้งผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะครับก็ให้เราคลิกที่ลูกพี่ล่ำนะครับผมผมเรียกพี่ล่ำแล้วกันพี่ล่ำเนี่ยเขาก็จะมานั่งนะครับแล้วก็จะมาบ่นทำนองว่าโอ้ยแบบเครื่องเล่นเพลงเขาเสียเขาไม่มีกำลังใจในการออกกำลังกายเลยนะครับเราก็เสนอว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านไปเอาเครื่องเล่นเพลงให้นะครับตัวเราเนี่ยมันมี เอ็ม พี สาม player อยู่ที่บ้านนะครับแต่พอกลับมาเนี่ยก็ไม่เจอนะครับหายังไงก็ไม่เจอเนาะมันก็เลยคิดในใจว่าเออเดี๋ยวเราไปหาในห้องของโนริโกะแล้วกันเราไปเคาะประตูขอให้โนริโกะช่วยเนี่ยเธอก็ไม่ช่วยเรานะครับปิดประตูใส่หน้าเราเลยนะฮะก็ให้เราลงมาข้างล่างนะครับผมแล้วคลิกไปที่ตัวเราเตอร์นะปิด Wi-Fi แม่งเลยนะครับเธอก็จะแบบแหกปากลั่นเลยนะครับว่าไอ้เหี้ยเน็ตหลุดอีกแล้วกูกำลังเล่น rank อยู่เลยชิบหายทำนองเนี่ยนะครับก็ให้เราอาศัยจังหวะนี้นะครับเข้าไปในห้องเธอนะครับให้เราเข้ามาครับมาหาไอ้ตัวหูฟังนะแต่หาไปยังไงก็หาไม่เจอครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในห้องเธอนะครับให้เราคลิกไปที่โน้ตบุ๊กของเธอหนึ่งทีนะครับเราก็จะได้มารู้ความจริงว่าเธอเนี่ยกำลังแอบดูหนังโป๊นะครับผมไปดูชื่อคลิปหนังโป๊สิโอ้โหโคตรตึงอ่ะ Step Sister โดนซ้ำโดย Step Brother ตอนเธอนอนนะครับโอ้โหเฮ้ยสุดตึงจริงๆนะครับทันใดนั้นเองนะฮะโนริโกะก็จะแหกปากวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็แบบเฮ้ยมึงไม่มีสิทธิ์เข้ามาในห้องกูนะอย่าดูนะเว้ยนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่ด้วยความงุดหงิดของพระเอกนะครับงุดหงิดที่ว่าเธอแบบเสียงดังเยี่ยวเจ้าแล้วไม่ไหวแล้วก็เลยจับเธอขึงติดกับกำแพงนะครับพระเอกของเรานะครับก็จะพูดทำนองว่าหนูเนี่ยอยากจะให้พี่สนใจดูแลหัวใจอันเปลี่ยวเหงาของหนูแล้วล่ะก็หนูจะต้องเป็นเด็กดีให้มากกว่านี้นะจ๊ะโนริโกะ เซ็กซี่สุดๆนะครับพอเราจัดการกับเด็กดื้อเสร็จสรรพนะครับก็ให้เราลงไปหาคุณเจ๊หัวแดงนะครับไปขอ เอ็ม พี สาม จากเธอนะครับซึ่งเธอก็จะบอกว่าอ๋อพอดียืมใช้นะฉันทิ้งไว้ในห้องของนายแล้วนะครับซึ่งตอนแรกเราก็หาไม่เจอนะเออไม่รู้ทำไมยังไงนะครับก็ให้ขึ้นไปเอา เอ็ม พี สาม นะครับพอเราได้ เอ็ม พี สาม มาเนี่ยเราก็จะเอาไปคืนอ่าพี่ล่ำใช่ไหมครับแต่เราก็บังเอิญได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับใช่ครับนั่นคือซีนเสี่ยวนะครับผมซีนเสี่ยวสุดเบิ่มของน้องโนริโกะนั่นแหละนะครับก็ให้เลือกข้อแรกเพื่อรับซีนเสี่ยวได้เลยถ้าหากอยากเห็นเต็มๆแล้วก็ไปดูใน Discord Cowboy แล้วกันนะครับผมก็ให้เราไปที่สวนอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ไปคลิกที่ลูกพี่ล่ำนะครับลูกพี่ล่ำก็จะขอบอกขอบใจที่เราเอา เอ็ม พี สาม มาให้นะครับกลับมาถึงบ้านนะครับก็จะมี cutscene นี้นะครับเป็น cutscene ที่น้องเชียกินะครับเธอจะมายืนแบบลนลานอยู่หน้าบ้านเรานะครับพอเราเข้าไปถามเธอเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นหลงหรอเดี๋ยวให้พี่พากลับบ้านไหมเธอก็ไม่เอาเลยนะฮะหน้าตาเธอนี่คือแบบแตกตื่นจัดๆนะเธอก็จะขอเรานะครับว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่ชายของเธอนะก็ให้เราตอบข้อแรกนะครับก็คือสัญญาเลยว่าจะไม่บอกแน่นอนนะตัวเองก็จะถามอีกว่าเกิดอะไรขึ้นบอกได้ไหมทำไมหนูถึงกลัวขนาดนี้ซึ่งเธอก็กลัวไม่อยากจะพูดเนาะก็เลยอ้ำอึ้งไงตัวเอกก็เลยบอกไปว่าเอาล่ะไม่ต้องพูดก็ได้ถ้าหนูไม่พร้อมก็ไม่ต้องพูดไปเดี๋ยวพี่พากลับบ้านนะครับพอพูดคำนี้แหละเธอก็แบบตกใจวิ่งหนีเลยนะฮะบ้านไม่ใช่ safe zone จริงๆนะครับสำหรับน้องเชียกินะแล้วถ้ายิ่งคุณได้รู้นะครับว่าไอ้มินาโตะเนี่ยมันทำอะไรกับน้องเชียกิไว้บ้างนะครับคุณจะแบบรู้สึกแบบผมเลยอะคือรู้สึกว่าอยากให้มันมี ระบบเดียวกับ Being a Dick อะจะเดินเข้าไปต่อยหน้าแม่งสักทีอะมันไส้ชิบหายนะครับเสร็จสรรพนะครับก็ให้กลับบ้านเข้าไปนอนได้เลยนะครับรุ่งเช้าขึ้นมาเนี่ยก็ให้ไปหาพี่ล่ำอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ไปให้พี่ล่ำเนี่ยเขาช่วย train ให้เรานะครับตรงนี้ก็ให้เลือกตอบข้อที่สองนะครับเออซึ่งพี่ล่ำก็บอกว่าถ้ามึงไม่ตั้งใจวิ่งแล้วก็กูจะเอาซิงตูดมึงนะก็ให้เราวิ่งโดยที่มีซิงตูดเป็นตัวประกันนะครับหลังจากที่วิ่งเสร็จสรรพนะครับก็ให้กลับไปร้านอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะได้เห็นนะครับว่าตอนนี้ไอ้อากิระเนี่ยกำลังพยายามจะม่อสาวนะครับผมซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยมองแล้วแบบเฮ้ยทนไม่ไหวว่ะขอเข้าไปเป็นฮีโร่แล้วกันก็เลยเข้าไปแทรกนะครับว่าเฮ้ยมึงอย่าทำร้ายผู้หญิงดิวะดูดิผู้หญิงเขาไม่ได้อยากเล่นด้วยแต่ไปทำอย่างนี้ วะ
What the dog doing?
โดยที่ผมไม่เข้าใจว่าคิดอะไรอยู่นะไอ้เฮียนี่มันยิ่งเป็นบูลลี่และเสือกเป็นหมัดเป็นมวยด้วยหาเรื่องจริงเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละฮะเราก็เข้าไปขัดนะครับผมโดยที่คุณลุงเฒ่าแก่เนี่ยเขาก็จะเข้ามาแบบเฮ้ยมึงสองตัวนี่มันติดอะไรกับลูกสาวกูนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าลุงก็ปฏิเสธนะครับไม่ให้เราทำงานนะเพราะเราเนี่ยกากไงเราไปไปวิ่งมาเฉยๆแต่ลุงไม่ได้ต้องการคนวิ่งเก่งลุงต้องการคนที่มีกล้ามนะจะได้ทำงงทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งก็อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปปรึกษาพี่ล่ำอีกทีว่าจะทำยังไงให้มีกล้ามนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ให้กลับบ้านไปนอนนะครับพอเช้าแล้วเนี่ยก็ให้กลับไปหาพี่ล่ำนะครับโดยที่ไปปรึกษาเรื่องที่ว่าเราอยากจะมีกล้ามนะครับพี่ล่ำเขาก็จะให้ดัมเบลเรามาคู่หนึ่งนะครับเป็นดัมเบลแบบปรับระดับได้ด้วยเนาะสุดยอดสุดๆเลยนะครับพอเราได้ดัมเบลมาเนี่ยก็ให้กลับห้องนะครับเพื่อที่จะเอาดัมเบลเนี่ยไป
You stupid.
set up นู่นนี่นั่นเนาะแต่ก็ต้องมาเจอกับน้องโนริโกะนะครับที่เธอเนี่ยกำลังมานั่งจ้อแจ๊ะอยู่ในห้องเราเลยนะครับซึ่งอีเวนต์ตรงนี้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับขึ้นอยู่ที่ว่าคุณเดิน route ของน้องโนริโกะยังไงนะฮะก็ถ้าเป็น route ของผมนะครับเธอก็จะมานั่งรอเรานะครับเพื่อที่จะมาแบบคุยกับเราเนาะทำนองว่าคุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นนะนะฮะดูหน้าน่ารักจิ้มลิ้มจัดเลยนะครับซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยก็แบบเฮ้ยบอกแล้วอย่ามายุ่งกับกูไงงุนงิดแล้วนะเว้ยมึงมาจ้อแจ้อะไรกับกูนักหนาว่าตอนนี้ฉันเริ่มจะคิดแล้วนะว่าเธอติดใจอ่ะพอได้ยินอย่างนั้นนะครับน้องโนริโกะก็จะมาพูดว่าอะไรอ่ะใครจะไปอยากโดนคนอย่างนายแตะเนื้อต้องตัวฉันล่ะพอเราได้ยินอย่างนี้นะเราก็คิดในใจว่าอู้ใช่เลยอาการนี้ใช่เลยเธอต้องอยากโดนเราแบบจับนู่นจับนี่แน่นอนนะครับก็เลยเรียกให้เธอเนี่ยเข้าห้องเธอนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปลงโทษเด็กดื้ออีกรอบหนึ่งนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะซึ่งการลงโทษรอบนี้ก็จะออกแนวแบบลามกขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับเอาล่ะผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเพราะมันยาวแล้วจริงๆนะครับเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย